ายดีสบายดีเนาะ,ะพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC บ่าวเท้าเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ,ะพ่อแม่พี่น้องเลยบ่าว่าสิเป็นภายในประเทศหรือต่างประเทศเนาะกัยินดีตอนหับเข่าสู่ซ่องบ่าวเท้าบ่าวภูไทยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยอ่ะเมื่อนี้กับบ่าวเท้าบา่า,บาวภูไทยก็ได้เดินทางกข้ามา เยี่ยมยามน้องดำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเข่าไปผักไทยสบายดีน้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องเลยน้องแม่พี่น้องเลยมันนี้กัได้เข่ามาเยี่ยมสาวดำเพิ่นน้องดำเนาะไม่เพิ่นก่อนคือจีบได้ยินเสียงดอกพี่น้องเลยสบายดีเด้อสบายดีโดยสบายดีน้อนิดไม้ให้เพิ่นก่อนโดยถูกน้องเพิ่นแห่งบ่อคอยอยู่หลายคนพ่อแม่พี่น้องเลยมันนี่เป็นแห่งบ่อคอยอันน้องดำเพิ่นพี่น้องเลยอ้าโต บักลาอือได้แล้วบัดนี้เนาะใหญ่แนานิมเด้ิมแล้วเอ้ยเดือนปลายแล้วบ่เนาะเดือน6แล้วโอ้ดยแล้วอยู่ดีแงอยู่บ่แม่เอานซนี่ไข่ไข่บ่ไข่ซื้อสโลมอีกได้ทีนีโอ้เข้าแล้วบ่บดนี้ไข่แนเก็บเบัวอยู่ อืมทางน้องดำเด้อสิเป็นจังได๋อาการของเจ้าเนาะโดยก็ดีขึ้นแล้วบ่ได้เจ็บเนาะโดยดีขึ้นกว่าช่วงเอื้อยมานบ่โดยอืดูบงจ้ะเอลูกโอ้ยพี่่เห็นคน่ะบ่นเห็นลบ่เห็นแล้วเนาะแล้วโดยพุ่นเบิ่งกล้องเพิ่นพุ่นูี่ลูกเบิ่งป้าลงพี่ลูกเห็นเห็นเสม่เ่าเนาะ เซโอ้ยป <The> ิดไว้ป <m> ิดไว้อืมได้กินข้าวกินน้ำกับยังมือหนิโอ้ใช่ละเอาพบอนนมเลูกมาเอานมเลยเร็วนี่ป้าชื่อนมมาฝ่ามิ้วไว้นุงามๆลูกสาวน้องดำเป็นเนาะลูกก๊กนกชุเอ๋อยแดงอะนะมาให้ดูไหม นีก็ได้เข่ามาเยี่ยมน้องดำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องไงครับสาวตาเนาะหลังจากไปบอทันหมูเนาะมือนี้โดยโดยมือนี้มาสายเดียวแต่ว่าพอดีพ่อกับบ่าวเก้าเพิ่นเอาบ่าวเก้าว่าบ่าวเท้าโดยโดยลืมลืมลืมล่มนะพี่น้องเลยลืมบ่พ่อกันเรื่อยกัน โอ้ยหัวเบ้ยคือเดีวเดียวไปทางนั้นมาดูเนี่ยมึงเข้าใว่าคือมัวแท้โอ้ยปามึงแน่ได้ไหเนาะโดนสเดือนบ่นี่นะสเดือนกับมึงบ่น นอองเดืกินนมจ้าบ่มักใหญ่ก่าแม่พี่น้องไม่ได้ปนบ้างล่ะก็ปนอยู right. there there ่โ like อ้ปนอยู่ปนมาเนาะอ่แต่ได้อมีคือมีหมดนลยนี่หมดแดงบ่หมดแดงน้อยๆนี่นะแม่กัดลูกเด้อกัดลูกเด้อคือแล้ววันนี้คือแล้วสาตายคือแล้วโดยคนที่สีแล้วั่นี้คันคืออะไรโดยโดยสีทรายแล้วอ่ะน้องหล่าเนาะมาลูกเนาะ ออออบ่ก <toys> ็บ <c oughs> <c oughs> <sh yelled> ่ได้มาหาน้องดําเพิ่นก็ดนพอสควรพ่อแม่พี่น้องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็จนลืมชื่อสาบุญตานี่บ่ชื่อลูกน้องดําเพิ่นดนะดเ้านี่อันานี่่อยก็ยังเว้าชื่อเจ้าผิดเนาะแบบบ่ได้พอกันเ่พี่น้องเอ้ยโชคหยังกนะโชค่น้องโชคน้องโชคเนาะานพี่เจ้าชื่อหยัง น้องใบน้องคำใบน้องคำใบเนาะลูกกบน้องดำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องไปยยังไม่ได้เขารเียนเนาะโดนนั่งได้เสยนีิหัวเบี้ยวอะไรเด้หัวเบี้ยวแต่เด็กแต่ไข่ก็วางหันน้องเบี้ยวไปเนาะเนี่ยก่อนคือว่าทางครอบครัวเพิ่นกะทางแม่กัหากอจะเข้าไข่ไข่แดงไข่ก็ดู พอาะขู่อะนกเป็นไข่เป็นนาวเนาช่วงนี้เนาะโดยโจะได้ข่าวน้ำซะใกล้สิพกเดียวแล้วข้าน้ำกบอเนโอกลบีใกล้เนเนาะแลวโดยแต่ผู้้าก็ไม่ได้อกากินบ่ได้ใ้คนเห็นบอมันได้พอสมารลแก่โดยเขได้เข่ได้เงนมูนำมันแน่นแน่นโบราณ รถตมีภาษาไทยนะว่ากินน่มเดตรงตรงีมันมีทองมีผู้พาเหตุพาสายใส่ยื่เนะนี่แหละี่น้องี้ยส่ชีเอยงางง่ายๆถาคอพันกาถาแร็วเนาะไทยก็ได้แล้นอกไหมเนาะดยคนก็บแขงจีดข้าคนขาใสก็ยันรถไทนั่นและดีเิ่นอายุเท่าไรก็ถาพอโอ้ใช่อะไรได้นอกโดยโดย หกชิปเลยกันพอปะเลยเนาะกันว่าหกชิปปล่อยวางแล้วปล่อยวางอันว่าลูกให้เต้ากำหลดกำล่างแหละพวกไ่สาวรักสิก่มีแต่ว่ากนละเข่าลูกชายกะโบยูมันบ่กนายคนกะคือว่าแล้วผู้อ้นะเคนกะยูคุณละอ๋อที่พูกบอกโดยเขาจะลิ้มยาแบบเข่าบำบัดบ่ เข้าวอน่นนนย่บนแล้วบทรักางโอ้ดดสะเอิบ้าน่นะดยดักสางดัสางเนาะๆคือว่ามีร้านสายปูหนึ่งบ่ไหมร้านสมาก็บอหนึ่ไิแต่ว่าได้ไปเห็นงานเห็นงานนแม่ดดยไปไมามาบ่เลยอยู่คุณประจำไปไปไปน งานหมกลูกไผ่ลูกเป็อคันนี้ก็แม่นพุนนี่อ๋ก็คือเจ้านี่เป็นหญ้าหนองน้ําแม่นบ่โดยแม่นแล้วโอ้ยลูกมา่นไปหาแม่ไปเพิ่นใส่ป้าท่านอนกวัไปจักบ่ล่ะหนโดย จ้ะเอ๊ะหมอบริวัดบอกมันจะการเปลี่ยนเนาะโดนช่วงนี้โดนละโดนวัดระอบ้างกินน้ำอุ่นน้ำเย็นใส่คนเนาะหลายคนกับเป็นไขวัดเลยช่วงนี้ไขวัดคิ้วนะโดนับจะไผ่ผื่นคิ้วมาเข้ากับธุรกิจแล้วะมาแต่คือขออนุญาตถามก่อนเพราะอันน้องน้านี่เพิ่นได้เลิกลากันได้เนาะกับเมย์เพิ่นในโดนอันกับโพอเพิ่นนะ พอกับแม่เพิ่นน oh, ี่ก nah ็เลิกล um, mm. <ind> ่า <ind> นี <ind ə> ่ก mm ็จนว่าแทงแม่น <no> ้องน้ำนี่ก็จนไปมีครอบครัวใหม่เนาะเพิ่นอายุเท่าไรก็พอลงน้ำสามสิบสามสิบเอ็ดโอ้บัดไอ้น้องน้ำได้อายแล้วป่ะอายน้องน้ำแล้วป่ะอายก๊กเนาะลูกกกเจ้าบ่แม่ลูกกกของอ่า คนน้องหน้าเป็นลูกโก๊ะแก้วบ่โดยโอบัตรลานที่ว่าไปทํางานนี่ยนะว่าเท่าอ๋อเป็นลูกของไอ่เมนเมนโดยก็คืออ้ายของน้องน้าเนาะอ๋อไอ่ของน้องดําแมนเมนไอ่ของน้องดําอันพอน้องพอน้องน้ามเนาะโดยอ๋อแต่เพิ่นอนโมากับวัวได้หูแล้วเพราะว่าเคยหูแต่ว่าบ้านทีเนาะออ ขออนุญาตให้แม่ขยับเข้ามาจังหน่อยเนาะโดยแต่ว่าอยากเห็นอยู่จักเอ็ดโอ้บันนี้เพิ่นจั๊กปีเพิ่นจะได้ออกทางโทรน้องน้ำเพิ่นเพิ่นจะก็หน้ำน้ำโล่งหนำน้ำโล่งเขาไม่ได้งานคือว่้เพิ่นเพิ่นติดอาโค้งมาโดนแล้วบ่แม่หอดปีเลยโอ้หาก็ได้ปีนี้ถือว่าเพิ่นก็ได้ตัดสินเมื่ว่าจักปีจักปี ตัดสินโดยตามหาผู้ปกครองหาป่วยยิงคนเดีได้ค่ะว่ามีเงินไปไทยไหนกะออกมาเนาะค่นว่าบ่มีเงินกะป้าอยู่แบบนั้นแต่ว่าแม่ในได้ไปเยี่ยมเพิ่นอยู่บ่ได้้สูอกบ่เดือนมาเพิ่นมาเออเจ้าบ่มีเงินมีทองเลยกำหนดเพิ่นเลยโดยอภัยโทษบ่เพิ่นเองแมวนั่นบ่ว่าบอก็ว่าบ่เป็นเขาขอดจักรกันบ่าม่ได้ยังไยโอ้มื่อหนึ่กับชีวิตที่รักกันว่า ก็โบมีกับตองมีเนาะแปลว่ามันมีระยะได้ไหมครับโบปล่อยนั้งเพิ่นเลยนี่างเงี้ยแบบทิ้งโทษอะไรใช่ไหมโดยก้าวเช้าเลยกับเพิ่นกับปล่อยออกมาแน่นนึ่งมากกับเพิ่นเอื้นรักษาเนี่ยคือว่าไอ้เ้าเปลี่ยนนิสัยเนาะโดยคือออกมาบบเหตุยังอีกแล้วเพิ่นกับซิมมี่กำหนดถึงแหละก็วอาง่ายๆกับโบแมนคดีหลักทรัพย์หลักนั the, so long, like Ho, ้นเนาะเพราะว่าเนบ ติดแล้วก็พ่นปุ้นพ่นจี้โอโดยกับนักอยู่ได้แบบนี้เนาะโดยโดยพ่อแม่นี่ัไม่ได้พ่นก็ได้อ้พ่อแม่นี่บอกคือปุ้นนี่เลยนอคนพ่นเนาะในบ้านเรามีแตุ่้นจีเอน้องพ่อแม่ไม่ได้ก็ได้คู่เนาะใช่ไหะโดยโอ้โยบันดโดยบดนี้พ่นก็อยากเอาไปซื้ออัน เนี่ยบุตีแล้วเนาะยาแล้วเงี้ยวแต่แต่แต่ที่สาแต่ทีสังนะสมบูรณ์เต่เมย์อยู่ให้กับเต็กตีเมย์นะตีเมียบอกแต่ว่าเพิ่นได้เข่าไปแบบนี้เนี่ยเธอเดียวนี่บอกรือว่าเคยเข่าอยู่บ่นตะเกาว่าร้ายรอบแล้วที่เข่าไปอย่างเงี้ยข้าไปกอวไรดีๆแก็ทางเพิ่อนนะปล่อยออกมากลางคือเกาด้วยเพืเลยพ่อแม่ไทยออกมาโดยเพิ่นก็ยังโบเปลี่ยนเนาะ เพิ <pedestrian funded> ่น <Cornell> ก็เอาไปไล่สิเอามาแต่สิคันแม่บ่ให้สิเพิ่นก็ผูนี้สิบ่ได้ให้ปลัแต่เพิ่นเพิ่นเคยตีแม่อยู่บ่บ่เคยแต่คูเาสิเนาะคูก็ย่านให้ต้งนิ ขนาดนี้ก็ป๊บมีบางเธอเป็นมาคันว,ว่าพันยูเนี่กะคันว่าเป็นอาการแบบนั้นกะต้องใช้จียู่บ่ได้เนาะแมนแมนแบคันว่าพันได้พันกินเรียบร้อยเนี่ยอารมณ์พันดีบ่เลยเนี่ยกินแ,แล้วกินติ๊กกินเต้ากินแล้วกกินเบรย์อะไทุกอย่างนะทุกอย่างเลยแบบเมื่อเมื่อเมื่อหลุดเลยกะอาการกะกำเริบอีกเนาะแบบจี้คือเกา เกือบชูมือว่ะแม่เล่าคือสมุดเล่าในค่เดอกก็ซือเล่าใอ้รูันกินเล่าเมื่อป่องอันนั้นกะจไปขันอบชื่อกะบอะไรอีกบได้เพิ่นกะหห้เนาะโดูค่ือน้องเพิ่นมาเนี่ย ทางแม่ก็เลยตัดสินใจบอกให้เป็นจับไป้มันบอกตัดสินใจเอง่อยจับไปโดยโดยแต่ทีอบอยเนาะโดยไปแต่ละมือแต่ละคืนจะไปคอนอนน้ำคนอื่นงข้อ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 ย้อย้อข้อข้อข้อยนอข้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 อย้อข้อนนอข้าข้อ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 ข้ย้อข้อข้อขนอข้อขข้้เข้าขอ้ออ้ขอออออ้ บางเถื่อกินหลายเปวดเมาเปวดจำพ่อแม่บ่ได้แห่งอันตรายจะตายอันตรายโดนถูกเนี่ยหาเพื่อนไม่ได้เยอะเพื่อนคือว่าก็คือผัวน้องนี่ยได้สักอันพอถามแล้วไม่ได้เป็นกันช้ำนี่นะว่าสีโบตีเจ้านะบัดผู้อ้บัตรโบได้ร้งมือแต่ว่าใส่คำคู่เนาะ ไลยเธอแล่ผลใสยีตีเธอแบบโจ๊ะมีไอ้กะว่าง่ายๆเนาะอันนี้กะว่าต้องขอโทษขอใหยพวกแม่พี่น้องเนาะคือว่ามีไอ้กะติดยาทางผัวน้องกะติดโดยโดยคือว่ามันคนละแบบคือว่าผัวเพื่อนนี่สิตีเมียเนาะสิตีกะตีเธอเดียวนะแล้วก็แล้วแบบเพื่อนเมียกินเมียป็กอ่าอเพื่อนกะอ่าอนั่นแม่ดูนะอืมหลาบลาเป็นวัดแม่ใช้ขาได้ไหม เก็บเลยว่ายังไงกับอาการนี่ลักษณะแบบเดียวกันมั้เนาะกันว่าได้ติดตัวนี้แล้วได้ติดตัวนี้แล้วมันโดนม่ใช่มันก็มีสีมีแต่สีนักหนาพ่อแม่พี่น้องเลยก็มาเปลี่ยนนี่คือสียากเนาะโดนขนาดอ้ายเพื่อนอะไรเพื่อแล้วมันบอกโอ้ยดนถ้าว่าเปลี่ยนแปลงได้เนาะมีครอบมีครัวกับยังสีบลเป็นห่วงเนาะ ทาวาติดยังชี่แล้วเนาะทาวากับคือทางเมกอะคอยตามตามเพื่อนเนาะตามพักตามรัดเพื่อนเนาะคือสิไปไทยออกมากอะยันเป็นคือเก่าเนาะเงินทองเมกอะบ่มีแน่นในเงนินมากซื้อข้าวซื้อน้ำ อมากเลคือว่านั้นไย่างนนไม่เป็นมีแป้งยนโเพนนะโซนร้าย่โปเพนหตาออกคู่มือดูความเพ่งหนเลไหหลุบหรลายเนาะม่สมมอกามคนอมคนหมักนะดยิงกระบุใส่กันโ้วผมมีไผงชาวโพงลูกดอกพีน้องเลยเนาะแต่คือแม่นี่ก็ในความจาเป็นความจำเป็น โดยจำเป,ป็นย้อนมาที่เพนควคิดบูดีเนาะมันติดตัวนั่นมามันโบเห็นมาเมได้เนาะบ่อเทาเนาะจะมีอีก็ยังตีบอกบัดบัดทิวจะเป็นเป้ามหน้างามหน้ามคือยัไม like ่เคือว่านักแห้งลีเนาะตาตานักแห้งลีแบบเนาะไปยูกรุงเทพกรุงไทยรมกันคือทั้งทส่งไปโดยิ่นัับ คนเลิกคนล่ากันแล้วนี่แก่คนก่ไบ่ได้มีปัญหาเนาะกับแม่นองหน้ามันบอกไม่ได้ไปหาบอกไปไปวัดกันโอ้คนมันนบ่าหายขุดนะจนมาได้ไปโอ้ถือว่าเล่านี่ก็ยังมีควมเสี่ยงไได้แม่นองน้าเนาะสมมติว่ากัวนี่คนบออยากเลิกบอเดิเท่าใจไมอวโธ่แต่ก็บม่ได้อยากป้าทากเหนื่อนออเอาใหม่ไ่ดเขา

บำบัดน่ะเพิ่นมีลูกอยู่จักคนไหมมีใช่สา,สามคนมีมีไอ้น้องน้ำแล้วก็น้องน้ำแล้วก็น้องยังก็น้องใสเพื่อนเออน้องใสเพิ่นมาดินแม่นบ่โดยไม<อ>่ไม่เามาดินเงามาชุ่มไม่เงาที่ลูกเห็นลูกเพิ่นสามคนเนาะแม่นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งขึนมาสานโคกจากขัวทางเมถาวรแล้วกับบ่มีเด้เนาะทางนั้นก็ได้

ได้หรือพี่น้องเลยพวแบบเป็นดองเนาะโดยคนอีสานกต่ชื่อวาเกล็ดองคือกันแหละพี่น้องเลยกับถูกยากคือกันเนาะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเห็ดเฮือนเห็ดจานใหญนเห็ดจานใหญเพิ่นจนแล้วเนาะโดยแต่ว่าเพิ่นกับผู้ใหญ่มีหน้าคือกันโอ้บ่าง่ายๆเนาะสู่คนสู่บ่มีโดยบัดโพน้องหน้าบัดงมาเป็นจังซี่เนาะพันสิบไปเห็ดไปสั่งหาเงินหาทองเลยกับ บอไปเห็นบอไปบอไทยไปโอ้ดุโดดอกดขันหมากระพุ่นแม่พุ่นแบบไปพุ่นได้พุ่นติดบอไปพุ่นแล้วอย่างเรปัดขอกันนะเขาปัดดีทั้ไทยบอไทยพุ่นเกี่ยวเกี่ยวทางทางไปนั่งเกี่ยเสียงที่สุดเลยแม่นางเสียงที่สุดโดยไต่แต่งหางเล่าเหรอแม่บอแม่เพื่อว่าลูกไทยอยู่ดอโดยโดย ฝนตกแล้วบาดนี้มันว่าหายนานซ้ายหมดนั่นแม่นางน้ําใจพุ่นเลยอมเฮาบ่มีสิท่าอยูมาอยู่ําโพดเท่านั้นใจอดมดที่ซื้อที่าท่องบ่ใหมซื้อ่นคุณบ่าเอาิกิใส่เมียไดดโดยเนาะเงแบบขนมกเว้าแล้วเพิ่นจ้ะ คือผู้ข่าเก็เป็นแกะเคยให้เคยยัดตีไม่เป็นเบงนะเด็กนาหว่าคือว่าแล้วเป็นแกะยังม่ทันที่นี่ลงมือเลยเนาะันี่ยังไม่ตีก็ถือก็เป็นแกะแต่ว่ากับดุกับเมียนี่ได้เนาะกับดุกับเมียนี่นักชนะแต่ว่าง่ายๆกะคันว่าได้ติดแล้วชินักหนาเนาะแม่นักหนาดูคันว่าเฮาบ่ให้ผักหลัดเอาไปบำบัดหรือว่าอะไรได้ปรับปรุงตัวเองเนาะ ก็มีแต่สินักหนาไปผัวแม่พี่น้องเลยชินักหนาไปเลยเพราะว่าท่านออกมานี่กาแม่ก็ยังมองหายคำตัวก่ได้เนาะว่าลูกจะเปียกเนาะกเพราะว่ามันเป็่นแบบนี้ยังทได้ทึ่งโอ้โหยอ้โห ด <Đ ây S 1> <ồ> ูตครับอยูได <c ười> ้หอดสองเซนเป็นเป็นักเอาแก้วน้องดดค่ได้โอ้ยแม่เรามานี่คือว่าคือว่านักเเนาะดสปสิปลูกลูกทุกยากเนแห้งซำนะแม่นัน้นล่น้องชเอาเสื้อป้ามาในลูกคนตกแล้วให้านแล้วเนาปาอันคน่อยมดกนกระตกตนีพี่น้องเลย มนน้องนางกะมาที <trzeba Damit potato eneca> ่เนาะที right the the so ่เลย็กแล้วเพ่ขึ้นง่ายๆง่หญ่แล้วโ้แล้วถ่น่ะอาโก้็มอง่ยหมข้สาวๆก็จะอาุนก็มือเงี่ยซอยนีหน้าหนุ่มทุกหลงสาวนาแไเนาะบาคกินทั้งนั้นเพิ่จากบะมี่แต่ว่าเนี่ยจะดีซอยมากกับเพิ่มจาซุได้ดีดอกเนาะแต่หลังๆมากนี่กะ คนขึ้นไปปันไดเนาะเพราะว่าอาเมถาวเป็นขินเลียงเลยเป็นน้ำลูกสาวเน่าหวังเนาะเป็นผู้ได้ละเอียดปปนไดพี่น้องเลยแต่ช่วงนั้นมาชินมากเลยเจ้าหักมาเนาหละเนาะบอน้องใช่ไหมพี่ลูกเป็นสุดทางป้าสุดทางเจ้าไปยังเลียงนะมาที่ไัลูกอายแล้วอายนะพี่มาพี่ไอ้ไอ้แล้วป้าอย่าพูดว่าเจ้าหักมาไปเลียงเลยเราบ้านลูกขอโทษขอไครนักพ่อแม่พี่น้องเลย คนตกคนตกนี่เสียงรบกวนแน่โดยเอามากะค่อยคําลงแรงแล้วโดยมีแต่ว่าอ่ะเหแม่กับ้งดําอยู่นี่แห่งด้ขนาเด้อโดยนี้เพิ่นซอยผู้ใหญ่ใจดีซอยเข้ามาเนาะเพราะว่าที่แม่เรามาก็อ้ลําบากอยู่เนาะลําบากทั้งใจทั้งกายสําหรแม่เพิ่น่เนาะอันนี้ใจสุขๆเนาะแม่เนาะเด้ออหไวๆเอ้อาเนาะเนาะคิดบ่ทุกหา ทะนั่งเลยนะคิดนะคิดแล้วน้ำมันดีเนาะแต่ว่าเห็ดมัได้เออจริงหร่ได้เนี่ยย่านโบโบมีผู้ใดกินเอาเลยโบแมงลูกเนาะแต่ว่าจำเป็นอันนี้แหละตอนนี้พี่น้องกจะขึ้นข้าวแกน้องท้าเนาะโดยโดยข้าก็อยากให้ลูกดีใส่บําบัดมาเป็นคนดีกว่าเก่าโดยข้าเป็นโมเปลี่ยนกับ แม่ก็เคยมาได้เนาะต่อไปนะแต่ไอ้นี่ยังเห็ดกับกับแม่กับเมียเนาะแต่ว่าไปาไปเข้าขออนุญาตเลยไปหาไปทานคนอื่นเนาะอันตระดาษอันตะาด้แต่เรอยากให้เกิดกับครอบครัวกันเนาะแต่ว่ามันสิ้ไปแล <J ure. S 2> ้วเนาะคือคือเว่าเป็นนาำใจนะแม่เมียเราครับทุกคนคือคือนึ่หนึ่งตีนี้ พุ่นช่อพุ่นแม่ก็รับมันอย่บ่ไ้มันก็ป็นห่องมีเท่ากับชอบก็ไปห้าชอบก็ไปตามเพลงมันมั่วอมีกับไห้มีนะเนาะอมีก็มีมีไม่ได้จะไปหลับไปยืนคำไม่ได้จะได้ไปหลับไปยืนไม่ได้เลยเนไปห้าเอ้าตามห้า่พลาดคี่าแล้วเป็นได้แค่โตน่องหรือจะมาตรวจเป็นไข้ได้เหรอเนาะตัวตีเตอร์ไหมวะเนอะ พอน้องน้องโชคกับน้องขำปะได้ยินข่าวจากใครล่าบ้านโอ้ถึงโทรมาแล้วเนาะควนไม่ไว้เนาะเพิ่นแต่ว่าเพิ่นนี่ก็ยังคิดได้นะพอน้องโดยคิดได้ที่ว่าบัวนิกาทำได้สินที่ในข้ามแบบนี้เนาะโดยน่นะเนาะ เคนกาค่ะพคนนี่โทรศัรทรับแต่คืนนี้หรอเนาะดนก็แล้วเน,วน,ะ <laughs> นานะคืจะได้เห็นลูกคนนี้ด้วแต่ว่าได้ได้ยินชาวบ้านซาบอกเลอว่าว่าโอซืาา่อ่นนิชาว,ว, <laughs> วบ้านแม่ทุ่งอ่ะทานั่นโบดแล้วนบดแต่เฮาก็นยังโบกูเนาะได้ยินแต่ชาวบ้านโดนชาวบ้านนี่เป็นใกชิดบเลยเฉยเป็นเหมือนกัน,นาบานนะ <laughs> ้นทำเป็นข้่อก อดยโดยแต่พิซ่เองแหรเนาะโดยิเอนนาเนาะี่เนมเป็นคิดได้ตัวนี้เนะที่ว่นนทำแบบนี้โอมันมีคะแนนเพิ่มนาะมากกวด้โดยโดย อ่านี่จ้าเพิ่นกําลังย่างเหงือกจ้านีตาค่ะเป็นสายศาสนาพี่น้องเด้เนาะโดแต่ตอนนี้นะเพิ่นยังกินนมแม่บ่หรือว่านดงได้กินโดตกแล้วพี่น้องเยบัดนี้่เมื่อได้ว่าเฮาจังว่าคนตกมพี่น้องเอ้ยนี่ คนตกเนาะคนแม่พี่น้องล้างคาผนกตั้มเนาะกับอ่กันว่าฝนตกจำได้จําหนึ่งกับชงจีวายังกับบริยินเนาะกับขอโทษขออภัยทั้งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเอฟซีบอท่าพ่อแม่พี่น้องไงอ่าคนไทยกันได้โอ้ลมหรือว่ามาถาม ว่าน้องดำนี่อยู่ดินแห้งบ่อหรือไหนๆบ่อเต่ากับกได้เข่ามาแต่โดนแหลบพ่อแม่พี่น้องเลยมื่อนี้ก็ได้เข่ามากับสาวตาเผิ่นเนาะมื่อนี้ก็ได้พ่อกันอีกครั้งพ่อแม่พี่น้องเลยกัโดนประจุมกลวนาะเสือจิพ่อกันก็ได้อ่าบัดนี้กิสิขอลาพี่ลาน้องแล้วก็ลาน้องดำเพิ่นเนาะกับน้องล่าเพิ่นกับแม่เนาะ กับบ so ่าว้าวบ่าวผู้ไทยกับมีน no. no. anyway> ้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้น้องลาบันชื่อขนมพป็นไงพี่น้องเลยอะไรเงินบ่าว้าวก็หอนเลยเดนโดนเจอกันหนึ่งแล้วเนาะดูดีไม่แห้งยาเจ็บอย่าไข่ไปนี่นีปใหญ่ใจบุญใจดีเสดเหลือเด้อทั้งแม่ทั้งน้องดำเป็นคนก่อนพี่น้อง โดยโดยมาวันนี่ก็ขอกราบคำว่าสบ,บายดีสบ,บายดีโดย